แหวสวัสดีค่ะทุกคน皆さんこんにちはอย่างที่เคยบอกไว้ในไลฟ์คราวที่แล้วนะคะ เอ๊ะ ไม่สิ เราบอกในโซเชียลนะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนจากการไลฟ์มาเป็นการลงวิดีโอตอบคำถามแทนค่ะ ก็คือจะไปโพสต์ถามไว้ใน IG กับ Facebook แล้วก็เอาคำถามมาพูดตอบเป็นคลิปนะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ประเดิมครั้งแรกค่ะ เย้あのですね、SNS では、これからはライブじゃなくて、質問コーナーの動画に変更しますと報告しましたよね。はい。多分見たと思います。で、これが1回目です。นะคะで、この動画が出るのはハロウィンということで、ちょっとファンタジーな格好、ファンタジーじゃないや、普段着ない格好ね、これ。 Baby Shark Baby じゃないけどね、เป็น Baby Shark นะคะ อาจจะเป็นร่างเต็มวัยแล้วนะคะ เป็นฉลามน้อยนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวจะใส่ชุด Baby Shark นี้นะคะ คุยกับทุกคนตอบคำถามกันในวันนี้กันเลยค่ะ แล้วก็ใครที่ดูไลฟ์มาหลายๆตอนก็คงจะจำได้เนาะว่าเราเคยบอกว่าเราจะเปลี่ยนต้นไม้ใหม่ และเราก็เปลี่ยนแล้วจ้าจัง เป็นบอนไซปลอมนะคะ前々のライブでは新しい植物買いたいなって言ったんですよね。みんな覚えてますか？で、買いましたよ。人工の盆栽ですけど、どうですかね。待ちにまた買いました。แล้วก็คำถามนะคะ ก็มีเข้ามามากมายเลย ก็เดี๋ยวจะตอบเท่าที่ตอบได้ แล้วก็ส่วนคนไหนที่แบบว่าไม่ได้ตอบก็อาจจะอ่านชื่อก็พอเนาะนะคะ แล้วก็ด้วยความที่คนไทยถามมาเยอะกว่า ก็จะเดี๋ยวจะเริ่มอ่านจากคำถามที่เป็นคนญี่ปุ่นถามมาละกัน จะได้พูดแปลทั้งภาษาไทยภาษาญี่ปุ่น แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บก็จะเป็นภาษาไทย only นะคะはい、質問が来たのはですね、ほとんどはタイ人からなんですので、だから、最初は日本人からの質問を答えます。タイ語、日本語両方答えますね。で、その後はタイ語のみです。ごめんなさい。動画が長くなりますので、นะคะ โอเคじゃあ、まずはインスタから。เริ่มจากทาง instagram ก่อนเลยนะคะはいはいก็มีคนถามค่ะ คุณน้อย NY นะคะ ถามว่าชอบไปเที่ยววัดไหนที่สุด เผื่อไปตาม อ่ะ อันนี้คนไทยถามก่อนอ่ะ เดี๋ยวตอบไปก่อน วัดที่ชอบไปเหรอคะ ชอบไปเยอะมากเลยอ่ะ เมืองไทยมีวัดสวยๆเยอะมากเลย ตอบว่าชอบที่ไหนที่สุดไม่ได้ละกัน เพราะชอบหลายที่หลายใจนะคะまずはタイ人からの質問ですね。これは読んじゃったから。一番好きなお寺はどこですか？一番は決められないですね。もうタイでは綺麗なお寺が多いから全部回りたいので、まだ全部回ってないから一番はどれか答えれない。ごめんなさい。นะคะ เอาละเดี๋ยวมาที่คำถามภาษาญี่ปุ่นก่อนนะคะじゃあまずは日本人の方の質問からですね。
インスタからカラアケアケ太郎さんね。日本は紅葉シーズンですけど、タイは紅葉する気ありますか？เขาถามว่าที่ญี่ปุ่นตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ที่เมืองไทยอ่ะมีต้นไม้ที่เป็นใบไม้แดงบ้างหรือเปล่าあるはありますけどね、あるはあるけど、山の方、北の方行くともう紅葉のところもありますนะคะ ก็เมืองไทยก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะต้องไปบนภูเขาเนาะที่อากาศเย็นๆหน่อยที่ภาคเหนือก็จะมีนะคะ ให้แล้วก็คุณโทโยจังนะคะ 21 นะคะ ถามว่า普段は何時に起きますかปกติแล้วตื่นนอนกี่โมงเหรอคะ ก็แล้วแต่วันนะคะ ถ้าเกิดว่าวันที่มีงานก็ตื่นเช้าไปเลยได้ค่ะ ตื่น6โมง7โมงเลย แต่ถ้าเกิดไม่มีก็สบายๆ9โมง10โมงนะคะあのね、用事とかお仕事がある日は6時、7時とかをもう起きられますよ。でも何もない日は9時とか10時とか、สบายๆに楽に。はい。あとは、日本人の質問はないですかね。少ないね。じゃあ、タイ人の質問に入ります。 <coughs> โอเคค่ะ ก็คำถามจากคนไทยนะคะอ่ะคุณโครามะวิงกวีนะคะ ถ้าไม่นับประเทศญี่ปุ่นหรือไทย มีประเทศไหนที่อยากไปบ่อยๆไหมคะ ก็อยากไปบ่อยๆเหรอ โอ้ยจริงๆ ฉันหลายใจฉันก็อยากไปหลายๆที่เลยนะ แต่ถ้าไม่นับญี่ปุ่นหรือไทยอยากไปบ่อยๆขอตอบว่าไต้หวันละกัน ไต้หวันอาหารอร่อยด้วยไปก็ประทับใจมากๆเลย แล้วก็บางที่เนี่ยบรรยากาศคล้ายญี่ปุ่น แต่ก็เป็นพูดภาษาจีน มีวัฒนธรรมที่แตกต่างออกไปน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก็ขอตอบว่าไต้หวันละกันนะคะごめんなさいね。これからはタイ語のみになります。ごめんなさい。あのね、次の動画ではもし日本人からの質問がもっと多ければ日本語もっと話しますね。ขอบคุณค่ะนะคะบอกคนญี่ปุ่นไงว่า คราวนี้เดี๋ยวขอเป็นพูดภาษาไทยล้วนแล้วเนาะเพราะว่าเป็นคำถามจากคนไทยแล้วนะคะ ถ้าเกิดอยากให้พูดญี่ปุ่นอีก เดี๋ยวถามมาในโซเชียลอีกนะ คราวหน้าจะตอบเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ให้คุณ already being gus นะคะ ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะคะ อยากทราบว่าระหว่างอาหารหรือขนมประเทศไทยและญี่ปุ่น ประเทศไหนถูกปากมากกว่ากัน แล้วเป็นอาหารหรือขนมอะไรเผื่ออันไหนยังไม่เคยลองจะได้ไปลองทาน ติดตาม channel อยู่ขอบคุณมากเลยค่ะ เอ้ยถามว่าอะไรถูกปากมากกว่ากันเหรอ มันตอบยากมากเลยอะเพราะว่าก็คือจะมีที่ชอบหลายอย่างมากเลย แต่ว่าถ้าเป็นขนมเนี่ยเป็นพวกเบเกอรี่ พวกเค้ก พวก sweet อะไรอย่างเงี้ย ญี่ปุ่นเขาก็จะทำแบบขึ้นชื่อเนาะ อร่อยอยู่แล้วเนาะเออเบเกอรี่ญี่ปุ่นอร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอาหารไทยเนี่ยพวกของเผ็ดๆก็ดีก็ชอบค่ะ ชอบหลายอย่างอะโอ้ยถ้าถามเรื่องอาหารนี่เธอถามยากมากเลยตอบไม่ได้นะเพราะชอบหลายอย่างนะคะ ให้คุณสุนิสารหมู่นะคะ อยากให้คุยเรื่องการเดินทางครั้งแรกถ้าไปญี่ปุ่นด้วยตัวเองควรต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอ่ะอันนี้จะตอบคร่าวๆก่อนแล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาตอบยาวๆทำเป็นคลิปหรือว่าทำเป็นคอนเทนต์มานะคะ การเดินทางครั้งแรกถ้าไปด้วยตัวเอง ครั้งแรกไปด้วยตัวเองเลยเหรอ จริง ๆ ครั้งแรกเนี่ยจะแนะนำให้ไปกับทัวร์ก่อน ไปดู บ้านเมืองเขาก่อนดูว่าแบบ survey อะไปกับทัวร์จะอุ่นใจกว่าสำหรับครั้งแรกนะเพราะว่านี่ส่วนตัวก็ไม่สิครั้งแรกเราไปเรียนแลกเปลี่ยนนี่นะ นั่นแหละไปกับทัวร์ก่อนครั้งแรกจะดีกว่าแต่ถ้าไปครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะหา plan ที่เป็นแบบว่าที่คนเขาไปกันมาแล้วเขามาแจกเป็น plan กันอะไรอย่างเงี้ยอย่างในพันทิปอะไรเงี้ยก็น่าจะมีเยอะแล้วก็เลือกไปเที่ยวใกล้ๆโตเกียวก่อนไปโตเกียวไปโยโกฮาม่าไปฟูจิอะไรประมาณนี้ค่ะก็น่าจะโอเคนะคะสำหรับครั้งแรกนะคะ ให้ โอเคถัดมานะคะเป็นใน เดี๋ยวนะในอินสตาหมดยังเนี่ยอ๋อคุณแมนคายนะคะแมนคาย468นะคะอยากให้เล่าประสบการณ์ไปเที่ยวญี่ปุ่นสิ่งที่ควรรู้ผมว่าน่าสนใจโอเคอันนี้เก็บไว้ memo ไว้นะคะเดี๋ยวไว้จะไปทำเป็นคอนเทนต์คราวหลังนะคะแต่ว่าเล่าสั้นๆสำหรับคำถามนี้นะคะประสบการณ์ไปเที่ยวเหรอคะสิ่งที่ควรรู้เหรอคะ ก็ ลองจำแล้วกันว่าเวลาที่เราจะขึ้นลงบันไดเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยต้องยืนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนาะ บางภูมิภาคคันไซอีกแบบหนึ่งคันโตอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามนะคะ คุณอรนิตนะคะจะทำรายการคิโมจิอีกเมื่อไหร่คะเมื่อไหร่นี่ยังตอบไม่ได้จริงๆแต่ว่ากับแดนนี่กับภาคกุ้งก็ยังมีติดต่อกันเรื่อยๆนะคะก็ไม่ได้เรียกว่าแตกวงแล้วกันแต่คิดว่าตอนนี้ยังทำกันไม่ได้นะคะก็เอาเป็นว่าพักไปก่อนแล้วกันนะคะยังตอบเมื่อไหร่ไม่ได้นะคะคุณหมูแฟตสวัสดีค่ะคิดถึงนะคะ ให้หายโอเคต่อนะคะมาใน Facebook กันบ้างนะคะ ให้คุณเกียรติศักดิ์ถ้าอยาก backpack ไปเที่ยวญี่ปุ่นเองช่วงปีใหม่สัก4วัน5คืนจะแนะนำไปเมืองไหนบ้างคะโอ้ไปปีใหม่4วัน5คืนเลยเหรอหนาวด้วยเนาะ เล่นสกีไหมคะถ้าเกิดว่าไปเขาดาวที่ลานสกีที่เมืองที่มีหิมะอะไรอย่างนี้ก็น่าจะดีเนาะลานสกีก็อย่างเช่นที่นีกาตะโจเอสึหรือว่าโทโฮคุหรือว่าฮอกไกโดนี้ก็น่าจะดีเนาะ คือใช้เวลาพักผ่อนอยู่ในลานสกีเลยแล้วก็ ไปออกกำลังกายเล่นสกีกลับมาแช่น้ำร้อนแล้วก็เขาดาวกันในที่พักอะไรอย่างนี้ก็น่าจะชิลดีนะคะอันนี้ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่านะคะแต่โดยส่วนตัวอยากทำแบบนี้นะคะ ให้คุณเกียรติชกรนะคะถ้าเลือกได้หนึ่งอย่างระหว่างแมลงสาบตัวใหญ่ขึ้น10เซนกับแมงมุมจะมีปีกเล็กก็อยากให้สัตว์ประเภทไหนหยุดวิวัฒนาการไว้แค่นี้มากกว่ากันเฮ้ อยากให้อันไหนหยุดหรอ เราคิดว่าถ้าเป็นความอยากของเรานะ ก็ถ้าเขามีความสามารถจะเติบโตได้ก็แล้วแต่เขาเถอะก็ให้เขาได้เติบโต เราคงไม่ห้ามเขาหรอกเพราะยังไงเราคงไม่อายุยืนเท่าเขาอยู่แล้วมั้งสัตว์พวกนี้เขาแบบว่าอยู่มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ไงเขามีวิวัฒนาการมาเท่ากับว่าเขาก็มีความเจ๋งในตัวอย่างนึงไม่มีใครห้ามเขาได้หรอกก็ปล่อยเขาไปเถอะนะคะอาจจะเป็นคำตอบที่แปลกๆนิดนึงเนาะให้คุณยุ้ยสวัสดีค่ะรูปนี้สวยมากสู้ๆเป็นกำลังใจให้ขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆไว้มีคำถามจะลองส่งขอบคุณมากเลยนะคะยุ้ยให้ คุณนาวาดนะคะบอกไปเล่นภาพยนตร์เรื่อง 999 ได้อย่างไร และรู้สึกอย่างไรกับบทบาทตัวละครที่ได้รับ ก็ตอนนั้นก็ไปออดิชั่นตามปกติเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบว่าเป็นเด็ก cast งานไปถ่ายโฆษณา ถ่ายงานอะไรอย่างนี้บ่อยๆ ก็คืออยู่โมเดลลิ่งนั่นแหละ แล้วก็มี งานภาพยนตร์ให้ลองไป cast ก็ลองไปดู จริงๆ แล้วเคย cast มาหลายอย่างเลยนะ เกิร์ลกรุ๊ปก็เคย cast เป็นนักร้องก็เคย แต่ฉันก็ร้องเพลงไม่เก่งไงแกก็ไม่ได้ก็ไม่แปลกcast VJ ก็เคย cast หนัง cast ละครอะไรเงี้ยก็มีแค่เรื่องนี้ที่ได้เรื่องเดียว แล้วก็ความรู้สึกยังไงกับตัวละครที่ได้รับหรอ ก็ วาวาแกนี่มันดื้อว่ะ จะไปอวกาศทำไมไปแล้วก็ตายอยากไปก็ตายสู้เรียนหนังสือหาอะไรอร่อยกินดีกว่า อันนี้โตขึ้นมาถึงคิดได้อย่างนี้นะคะแป๊ว โอเค คุณปิยวันนะคะ อยากรู้ประสบการณ์ตอนไป AFS ที่ญี่ปุ่นตอนม.6 ยังจำความประทับใจอะไรตอนนั้นได้ไหมโอ้เรื่อง AFS นี่คือเพิ่งเล่าไปในคลิปที่ไป collabo กับคลิปของบีมเซนเซเลยนะคะ ก็ มันเป็น1ปีที่ดีมากนะที่เราได้ใช้ชีวิตแบบนักเรียนญี่ปุ่นที่เราใฝ่ฝันมาเหมือน เฮ้ยเราทุกคนถ้าเราเคยอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นนะเราจะต้องอยากจะไปเห็นชีวิตนักเรียนญี่ปุ่นแท้ๆอ่ะ คือชอบทุกอย่างอะบรรยากาศคือเอาเป็นว่ามันไม่ได้ happy ขนาดที่แบบว่ามีเพื่อนชีวิตวัยรุ่นมีความรักอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่คือทุกอย่างที่ได้เห็นมันเหมือนเป็น complete อะเป็นฝันที่เป็นจริงอะเราได้เห็นเราได้ไปอยู่สถานที่จริงอันนั้นคือแบบมันประทับอยู่ในใจแล้วอะก็เคยมีไปที่โรงเรียนด้วยเดี๋ยวยังไงเคยลงเป็น YouTube ด้วยนะลงใน YouTube ตอนที่ไปจังหวัดนีกาตะแต่คิดว่าหลายๆคนอาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้ดูถึงตอนนั้นเพราะว่าเราไม่ได้เอามาเป็นปกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เอามาเอามาเป็นปกสิแต่ว่าไม่ได้เน้นมากเท่าไหร่ก็คือมีกิจกรรมอย่างอื่นด้วยในคลิปนั้นเดี๋ยวยังไงมาลงเป็นคอนเทนต์ซ้ำอีกรอบดีกว่านะคะเดี๋ยวรออ่านด้วยนะคะปิยวันให้ คุณสุภพงศ์นะคะเราไลฟ์สัมภาษณ์เคนโกะอุลตร้าแมนทิกเกอร์อยู่นะคะอ๋อ ขอบคุณมากเลยค่ะก็อันนี้บอกในไลฟ์ไม่ใช่ในไลฟ์สิบอกในนี้ด้วยนะคะในคลิปนี้ด้วยนะคะว่าวันที่5พฤศจิกายนเนี่ยเดี๋ยวจะมีไลฟ์กับอุลตร้าแมนทิกเกอร์นะคะก็คือทางไทยเนี่ยก็จะมีเราเป็นพิธีกรด้วยนะคะแล้วก็จะมีคุยกับนักแสดงจากเรื่องอุลตร้าแมนทิกเกอร์นะคะก็คือเขาจะไลฟ์กับคุยกับแฟนคลับที่เมืองไทยเลยแล้วก็มีดาราไทยนะคะอย่างคุณอมค็อกเทลนะคะมาร่วมพูดคุยกันด้วยยังไงก็เข้าชมกันได้ชมฟรีเลยนะคะวันที่5พฤศจิกายน5โมงเย็นไม่ใช่5โมงเย็น18นาฬิกานะคะ6โมงเย็นนะคะยังไงก็เดี๋ยวไปดูในเพจได้เลยมีแปะข้อมูลไว้แล้วนะคะในโพสต์ก่อนหน้านี้นะคะ ให้คุณอธิวัฒน์นะคะประสบการณ์ประทับใจมากที่สุดเศร้าที่สุดตลกที่สุดกับทีมงานคิโมจินะคะ อันนี้เราเอามาเล่าเรื่อยๆเนาะก็ทุกวันพฤหัสงานเราจะทำเป็นคล้ายๆคอลัมน์เล่าเรื่องความประทับใจในเรื่องงานที่ผ่านมา เป็นอย่างนี้ที่สุดสนุกที่สุดลำบากที่สุดเคยเจ็บตัวอะไรอย่างนี้ซึ่งเคยมีเล่าบ้างเกี่ยวกับกิโมจิแต่ว่าไม่ใช่กิโมจิทั้งหมดเพราะว่าเลโกะผ่านงานมาหลายอย่างไงก็จะเล่าสลับกันไป random วันนี้งานนั้นวันนี้งานนี้วันนี้งานแฟชั่นวันนั้นงานนางแบบวันนี้งานบล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ เคยมีเล่าไปแล้วลองไปอ่านย้อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะทราบอะไรเงี้ยเดี๋ยวคิดว่าน่าจะต้องทำมาเป็นคอนเทนต์ต่อยอดแหละ เพราะว่าคนน่าจะอยากรู้กันนะคะ ขอบคุณมากสำหรับไอเดียนะคะ คุณวรชาตินะคะ ถามว่าทำไมถึงเลือกเป็นทาสแมว จริงๆแล้วเนี่ยสมัยเด็กเป็นสายหมามาก่อนเพราะว่าที่บ้านเลี้ยงหมา คือไม่ได้เลี้ยงเพราะชอบ แต่ว่าเพราะว่าคุณปู่คุณพ่อที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยเขา เลี้ยงมาไงเราก็เลยชินกับหมาเป็นธรรมดา แล้วว่าแบบแต่ก่อนก็เคยมีหมาที่สนิทด้วยชื่อไอ้อ้วน มันน่ารักมากเป็นหมาที่น่ารักมากจริงเป็นหมาที่แบบสนิทสุดในชีวิตแล้วอะแต่ว่าเขาตายไปนานมากแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้พอมาได้เป็นทาสแมวเนี่ย ก็เริ่มเลี้ยงตัวแรกพี่ลิชชี่นะคะ ก็หลายปีละ ตอนนั้นก็ไปเจอเขาในงานแมวหาบ้านแล้วก็แบบถูกชะตาก็เลยพากลับมาบ้านเลยแล้วตอนแรกก็มีปัญหากับที่บ้านพอสมควร เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้เลี้ยงสัตว์ในบ้านเลย คือเป็นบ้านแบบคนไทยแบบไทยสมัยก่อนน่ะค่อนข้างหัวเก่า คือคิดว่าหมาแมวต้องเลี้ยงนอกบ้าน คือสมัยก่อนที่เลี้ยงหมาก็เลี้ยงนอกบ้านไม่ให้เข้าบ้านไง แต่ว่าเราอ่ะอยากจะเลี้ยงแมวระบบปิด ซึ่งเป็นการทำให้ชีวิตของแมวอ่ะมันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่ต้องเสี่ยงอันตรายกับการโดนหมากัดรถชนหรือว่าเป็นโรคต่างๆ หรือว่าหายไปไหน เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เราก็เลยไฟเพื่อที่จะได้เลี้ยงน้องในบ้าน แล้วปัจจุบันก็ มีน้องๆ3ตัวตามนี้ล่ะค่ะ มีโมจิโดโดหมีค่ะ โอเค เรโกซังเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นได้ยังไง และอะไรเป็นแรงผลักดันให้ใช้มาต่อเนื่องคะคุณธงชาตินะคะ ก็ อันนี้ก็ไปเคยไปเล่าในคลิปของน้องบีมแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาแปะให้ได้อ่านเพิ่มกันด้วยแล้วกันเนาะ ให้ได้ดูเพิ่มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงจะทำเป็นคอนเทนต์เพิ่มตอนหลังด้วยนะคะ เริ่มเรียนได้ยังไงเพราะว่าชอบ pop culture ของญี่ปุ่นค่ะ ตั้งแต่สมัยยังอ่านยังเขียนไม่ออกเลย แล้วก็เป็นเด็กไทยธรรมดาในโรงเรียนไทยธรรมดาเลย ก็จะชอบอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นการ์ตูนตาหวานฟังเพลงญี่ปุ่นชอบไอดอลญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็เป็นช่วงที่วัฒนธรรม J-pop เข้ามาในเมืองไทยอะค่ะ ตอนนั้น K-pop ยังไม่ดังเท่า J-pop นะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่าอยากจะฟังภาษาของเขาออก เพื่อในอนาคตสักวันหนึ่งเราอาจจะได้เจอศิลปินที่เราชอบและเราคุยกับเขารู้เรื่องค่ะ เฮ้ยต่อมานะคะคุณองค์อาจถ้าอยู่ญี่ปุ่นระยะยาวใช้เน็ตค่ายไหนดีที่ได้ทั้งโทรและเน็ตพอใช้1เดือนไม่แพงเกินไปสำหรับนักศึกษาโอ้ยอันนี้ตอบไม่ได้เลยขอโทษด้วยนะเราเป็นคนที่ถ้าเกิดอะไรที่ไม่มีข้อมูลตอบไม่ได้เนี่ยก็จะบอกตรงๆนะเพราะว่าส่วนตัวแล้วตอนนี้ไม่ใช่คนที่อยู่ญี่ปุ่นเป็นคนที่ใช้ชีวิตในเมืองไทยดังนั้นคำถามนี้แนะนำให้ไปถามในเพจที่แอดมินเขาเป็นคนที่อยู่ญี่ปุ่นจะดีกว่านะคะ ให้ เอโต คุณไม้นะคะอะไรที่ทำให้บก.ชื่นชอบญี่ปุ่นแล้วเข้าวงการบก.นิตยสารญี่ปุ่นมาได้ยังไงก็ชอบญี่ปุ่นต่อไปแล้วนะคะส่วนเรื่องนิตยสารเนี่ยก็คือช่วงที่เรียนหนังสืออยู่แล้วทีนี้เรียนใกล้จะจบอะค่ะ มีอาจารย์ที่คณะเอกญี่ปุ่นธรรมศาสตร์เขาก็มาบอกว่าแบบเนี่ยมีเพื่อนเขานะทำนิตยสารญี่ปุ่นอยู่ต้องการคนไปเป็น assistant ก็คือผู้ช่วยบก.อะไรอย่างนี้ ก็คือตอนนั้นจะมีพี่บก.ที่เขาทำอยู่แล้วเราก็เลยจบใหม่แล้วเข้าไปเป็น assistant เป็นผู้ช่วยเขานี่แหละค่ะก็เลยเริ่มต้นการทำงานเกี่ยวกับนิตยสารญี่ปุ่นนี่แหละคือเป็นคนที่ชอบอ่านนิตยสารญี่ปุ่นอยู่แล้วเนาะก็คือไม่ถึงกับแบบชอบแต่งตัวอะไรมากทุกอย่างหรอกแต่คือ มันอ่านสนุกอะนิตยสารญี่ปุ่นมันจะแบบว่ามีหลายแบบเข้ากับไลฟ์สไตล์คนแต่ละแบบแต่ละช่วงวัยด้วยเหมือนเขาโตไปตามเราเลยเหมือนแบบจบม.ปลายปุ๊บโตขึ้นมามาอ่านเล่มนี้วัยทำงานอ่านเล่มนี้คือเราสามารถอ่านได้ตลอดชีวิตจนแก่แบบจนถึงแบบของคุณยายคุณย่าอะไรอย่างนี้ก็มีหนังสืออ่านนะนิตยสารอ่าน ก็นั่นแหละค่ะก็เลยเริ่มทำในตอนนั้นค่ะเดี๋ยวยังไงจะขยายความในโอกาสถัดไปนะคะทำเป็นคอนเทนต์นะคะ ให้คุณปณธร FC ความน่าเด็กขอบคุณมากเลยค่ะอารมณ์ดีๆนะคะ โอเคคุณซาลันนะคะในบกก็เคยทำเกี่ยวกับรถมาแล้วทั้งโตเกียวออโต้ซาลอนมอเตอร์โชว์ในไทยลองทำเรื่องข้อแตกต่างการแต่งรถระหว่างไทยญี่ปุ่นอย่างญี่ปุ่นเองก็มีความหลากหลายแนวการแต่งมากๆน่าสนใจนะโอเคอันนี้เป็นไอเดียสำหรับคอนเทนต์นะคะขอบคุณมากเลยนะคะแต่อย่างรถเราที่ขับอยู่เนี่ยก็คือไม่ได้แต่งอะไรเลยก็คือเป็นรถเคลือบแก้วธรรมดาเคยคิดอยากจะแต่งเหมือนกันช่วงที่ซื้อมาใหม่ๆเฮ้ยใส่สปอยเลอร์ไหมวะยังไงดีแต่งอันนี้ไม่ติดอันนั้นไหมนิดหน่อยแต่สุดท้ายก็มีความกล้าทำได้แค่ติดสติกเกอร์ค่ะ <laughs> ก็คิดว่าผู้หญิงหลายคนก็อาจจะเป็นคล้ายๆงี้เนาะคือแบบไม่รู้จะเริ่มยังไงด้วยไม่มีความรู้ยังไง ถ้ามีอะไรแนะนำก็สามารถบอกได้นะคะ โอเคคุณแองเจลิน่าบุกสวยมากรูปนี้สวยมากขอบคุณนะคะคุณอาทรได้ยินว่าแสงแดดที่ญี่ปุ่นเวลาถ่ายรูปกลางแจ้งจะสวยกว่าของไทยจริงไหมคะ หลายๆคนว่าอย่างนั้นซึ่งส่วนตัวแล้วว่ามันอยู่ที่อุณหภูมิด้วยคือแดดในแต่ละฤดูกาลมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมความ soft จะไม่เหมือนกันอย่างเมืองไทยเนี่ยแดดหน้าหนาวก็สวยเหมือนกันนะคะเราว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุณหภูมิด้วยแหละแต่ว่า แดดญี่ปุ่นก็อาจจะถ่ายง่ายกว่าจริงๆอะค่ะคือถ่ายยังไงก็สวยอันนี้ใช่ แต่เมืองไทยก็ถ่ายสวยได้นะ <laughs> โอเคคุณวิตตี้นะคะไร่ไวน์ของญี่ปุ่นและเมืองที่ทำสาเกที่มีที่เที่ยวที่พักแบบทัวร์ชิมไหมอ๋อมีนะคะพวกทัวร์ one day trip อะไรอย่างนี้หรือว่าทัวร์เคยเห็นอยู่นะคะก็เดี๋ยวไว้ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ คุณหนุ่มๆนะคะภาพนี้สวยๆจังมากเป็นธรรมชาติขอบคุณมากเลยค่ะให้เครดิตกับช่างภาพในรูปเลยนะคะคืออันเนี้ยเป็นภาพที่เราลงสำหรับถามคำถามเนี่ยเป็นภาพที่ ช่างภาพเขาถ่าย portrait เก่งมากๆเลยแล้วเรามีโอกาสได้ไปถ่ายกับเขานะคะคือชื่อคุณศิลพงษ์ใช่เปล่าวะ <laughs> ไปดูในเพจเอานะนั่นแหละชื่อคุณป๋อมอ่ะชื่อเล่นคุณป๋อมเขาถ่ายสวยมากเลยนะคะก็ยังไงลองเข้าไปดูเพจเขาได้นะคะเขามีเพจชื่อป๋อมถ่ายให้ด้วยค่ะ โอเคคุณมารุตชอบผู้ชายไทยหรือญี่ปุ่นมากกว่ากันคะก็จะบอกว่า global นะคะคือไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นชาติไหนชาติไหนแต่ที่จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าจะถามว่าชอบใครทำไมต้องเป็นสองชาตินี้เพราะเราคุยกันรู้เรื่องไง คือถ้าเกิดเป็น รัสเซียฝรั่งเศสเยอรมันเนี่ย คุยยังไงอะคุยไม่รู้เรื่อง สำคัญคือต้องคุยกันรู้เรื่องก่อนค่ะโอเคหน้าตามีส่วนเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่มันต้องคุยรู้เรื่องด้วยไงสำหรับเรานะเพราะว่า ต้องแลกเปลี่ยนความคิดแล้วแบบใช้ชีวิตร่วมกันได้อะก็เลยเอาต้องคนที่คุยรู้เรื่องเนาะ ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษได้เราก็คงไปไกลแหละ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เก่งนะคะภาษาอังกฤษนะคะ ไอ้มนชัยสั่งดูไปดูมาบอกเหมือนคนญี่ปุ่นขึ้นทุกวันอ๋อดิจริงเหรอ เหมือนฉลามเปล่าแฮ่ ให้คุณวิทวินนะคะ อยากทราบว่าการไปญี่ปุ่นครั้งแรกเดินทางไปเองยากไหมมีข้อระวังอะไรบ้างคะ ไปครั้งแรกเดินทางไปเองยากไหมถ้าเกิดหาข้อมูลไป เพราะว่าเดี๋ยวนี้รีวิวเยอะมาก คนไปเองก็เยอะมากด้วย ศึกษาข้อมูลไปเองดีๆ ไม่ยากหรอกค่ะ ส่วนตัวคิดว่าสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ข้อควรระวังอะไรหรอ สำหรับเราเหรอ ถ้าเดินทางไปเองเที่ยวเองสิ่งที่ควรระวังน่าจะเป็นพวกของการลืมของสัมภาระอะไรงี้มากกว่า เพราะแบบมันฉุกละหุกไงไปในที่ที่ไม่คุ้นเคยด้วยลืมของเนี่ยระวังสุดเลยเนาะแต่ว่าถ้าเรื่องของ plan เนี่ยเราสามารถเตรียมไว้ก่อนได้ไงคะ ให้ คุณมานพนะคะ กินเที่ยวเล่นสัมภาษณ์คนญี่ปุ่นเกียนบ้านบางครั้งได้อยู่นะ โอเคแนะนำขอบคุณมากนะคะ คุณจูมอนจิเริ่มเข้าวงการบันเทิงพิธีกรหรืออื่นๆในสายงานที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นได้อย่างไรคะโอ้ถ้าเป็นเรื่องของวงการเบื้องหน้าที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นเข้าได้หลักๆเลยคือคิโมจิเลยค่ะ ก็คือทำนิตยสารมาก่อนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็คือพอจะมีชื่ออยู่ในสายของนี้บ้างนิตยสารว่าแบบเป็นบรรณาธิการนิตยสารแฟชั่นญี่ปุ่นนะอะไรอย่างนี้แล้วเห็นว่าแล้วทางทีมงานเขาเห็นว่าพูดภาษาญี่ปุ่นได้ลุคก็ได้อยู่ดูเป็นญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เข้าใจทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นก็เลยเรียกให้มาทำด้วยกันค่ะเริ่มจากคิโมจิเลยค่ะ ถ้าเป็นงานเบื้องหน้าเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะ ให้ โตคุณมารุตโค้กกับเป๊ปซี่ชอบอะไรเฮ้ ชอบแบบที่มันมี zero หรือ max นะคะขอแบบ0แคลอรี่นะคะแต่ว่ายี่ห้อไหนก็ได้หมดค่ะแต่ขอให้ไม่อ้วนนะคะ ให้ โต คุณเทพพงศ์อยากให้เริ่มความรักตั้งแต่เด็กยันโตโอ้ยอันนี้ยากเลยค่ะไม่สะดวกนะคะเพราะว่าที่บ้านค่อนข้างหัวเก่าค่ะไม่สามารถเล่าได้นะคะขอโทษด้วยนะคะคือครอบครัวเป็นคนไทยไง นะคะขอโทษด้วยค่ะแล้วก็ คุณวิษณุพงศ์สวยมากขอบคุณนะคะคุณถาปกรณ์นะคะ เล่น999ทำไมได้ไปเล่นนะคะก็ไป cast งานตามปกติเลยค่ะเพราะตอนนั้นเป็นเด็กโมเดลลิ่งนะคะเคยเล่าแล้วตะกี้ก่อนหน้านี้นะคะให้แล้วก็คุณแบงค์นะคะคิโมจิซีซั่นเมื่อไรซีซั่นต่อไปมาเมื่อไหร่ไม่รู้โควิดไม่หายสักทีใช่ไม่รู้เหมือนกันก็รอกันต่อไปนะคะยังไงตอนนี้ก่อนที่จะไปหวังความบันเทิงนะคะก็ขอให้ทุกคนเราเองด้วยรักษาชีวิตรอดขอให้ปลอดภัยกันก่อนนะคะเอาตัวให้รอดกันก่อนนะคะ ให้ คุณดีเจร็อกกี้นะคะให้ทำคลิปแบบชีวิตประจำวันเลยไปไหนพกกล้องลงคลิปไปด้วย ก็เดี๋ยวคิดว่าหลังจากเปิดเมืองนี้จะกลับมาถ่าย vlog ถ่ายคลิปให้มากขึ้นแล้วค่ะจะไม่พักละที่ผ่านมาเหมือนเป็นช่วงแบบจำศีลไงเป็นช่วงแบบพักไม่รู้จะถ่ายอะไรเอาจริงๆมันก็กึ่งๆหมดไฟด้วยแหละก็เลยพักไปก่อนละกันไลฟ์ไปก่อนคุยกับทุกคนไปก่อนแต่เนี่ยก็คือคิดว่าจะกลับมาทำคลิปแล้วก็เลยจะเปลี่ยนจากการไลฟ์เป็นเรื่องของทำคลิปตอบคำถามแบบนี้แหละแล้วก็จะเป็นถ่ายคลิปทั่วๆไปเอามาลงใน YouTube ด้วยนะคะยังไงก็รบกวนติดตามติดกระดิ่งนะคะ Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ ให้คุณวรพรติดตามแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณสารชัยขอเคล็ดลับความงามนะคะโอ้ ทาครีมทุกวัน เอาง่ายๆนะสำหรับผู้ชายก็ทำได้นะ ทาครีมบำรุงทุกวันเช้าเย็น ล้างหน้าให้สะอาด อย่านอนทั้งเครื่องสำอาง แล้วก็ทาครีมกันแดด ครีมกันแดดทาทุกวันไม่ใช่แค่วันที่ออกไปข้างนอกนะ ทาหน้าทาตัวก็คือแบบอาบน้ำเสร็จก็ทาตลอดอยู่แล้ว คือไม่ใช่แบบว่าไม่ได้ไปไหนไม่ต้องทาแล้วกัน ไม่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 ฉันทาทุกวันเลยจ้า ทาติดต่อกันมาแบบว่าเป็น10 ปีแล้วนะคะ ให้ เอโต ธรรมกรสวยๆขอบคุณค่ะ อีกลงเยอะๆขอบคุณค่ะ คุณเตวินใจลอยขอบคุณค่ะนะคะ ไฮไฮ โอเคคำถามก็ประมาณนี้นะคะ พูดเร็วไปไหมคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำคลิป คุยกันเหมือนคอลัมน์ตอบคำถามเลยเนาะ ก็จะเป็นคนละ feel กับตอนไลฟ์เนาะ ตอนไลฟ์นี้ก็คือจะมีอ่านตอบโต้กันได้ด้วย แต่อันนี้ก็คือจะดีอีกแบบนึงก็คือเราสามารถแบบว่าดูคำถามแล้วก็มา พูดได้เลย เพราะว่ามันเป็นนิ่งอยู่ในจอแล้วไง จะไม่เหมือนตอนไลฟ์ที่แบบว่าเทคมันจะเด้ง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 ไปเรื่อยๆ แล้วบางอันเราจะแบบอ่านไม่ทันก็ไม่เห็นก็พลาดไปเลย ก็ดีคนละแบบนะคะ ยังไงก็ คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะคะว่าอย่างนี้ดีไหม หรือว่าจะมีอะไรอยากจะถามกันมาอีกก็ เม้นต์กันมาได้นะคะ ทั้งทาง Facebook ทั้งทาง Instagram นะคะ โอเคสำหรับคราวนี้ก็ ต้องขอสวัสดีก่อนแล้วนะกันนะคะสำหรับคลิปแรกของการเขาเรียกว่าอะไรคอลัมน์ตอบคำถาม ยังคิดไม่ออกเลยต้องหาคำเจ๋งๆแล้วว่ายังไงดีอะคอลัมน์ตอบคำถามถามตอบกับเรโกะ เฮ้เฮ้ เดี๋ยวคิดได้เดี๋ยวมาพิมพ์บอกแล้วกันนะ โอเคค่ะ แล้วก็ bye bye กับน้องฉลามนะคะ เหมือนไหม ไม่สิ นกอันนี้นก บืดบืดบืด ไม่ได้อวดแมวเลยนะคะ แมวไม่อยู่ในห้องนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ จะรวบรวมคำถามแล้วมาทำตอบเรื่อยๆแบบนี้นะคะ รวมไปถึงคอนเทนต์ปกติที่เป็นคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนเพจแล้วก็ IG ก็ยังอัปเดตทุกวันเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคราวหน้า มาเตอร์เนะ。